สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีใช้ฟิล์ม 135 นะคะ กับกล้องฟิล์ม 828 ค่ะ รุ่นนี้เป็น Kodak Bantam นะคะ ส่วนกล้องฟิล์ม 828 รุ่นอื่นๆก็ใช้หลักการเดียวกันได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนี่ก็ต้อง แปะจุดแดงจุดนับฟิล์มด้านหลังเนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เอากระดาษสีทึบอะค่ะ สีดำ สีอะไรก็ได้ทึบๆกระดาษแข็งอะค่ะ แปะลงไป เพราะว่าไม่ให้แสงเพื่อที่จะกันแสงเข้านะคะ แนะนำให้ใช้สกอตเทปแบบที่มันจะ ลอกออกไปแล้วมันจะไม่มีรอยกาวอะค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกล้องจะเสีย ควรแปะทั้ง ด้านในและด้านนอกนะคะ แปะด้านในด้วย เพื่อความชัวร์ ไม่งั้นแสงเข้าแล้วฟิล์มมันจะเสียทั้งม้วนนะคะ ก็แปะเรียบร้อยแล้ว ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จากนั้นนะคะก็ ต้องม้วนฟิล์มค่ะ เข้ากับสปู ของ 828 อันนี้พอดีมีสปู2ตัวนะคะ ถ้าไม่มีสปูอีกตัวหนึ่งก็ให้ใช้อย่างอื่นแทนก็ได้ค่ะ ใช้ไม้แหลมหลอดก้านคัตเติ้ลบัดหรืออะไรก็ได้ค่ะ ที่มันจะใส่พอดีช่องตัวนี้ค่ะ พอดีช่องใส่ฟิล์มตรงนี้คือใช้ได้หมดวัสดุอะไรก็ได้ค่ะ ทีนี้ก็มาพันฟิล์มกัน ก่อนพันก็เตรียม คืออันนี้นี่เตรียมแปะสกอตเทปไว้เรียบร้อยแล้ว ก่อนเข้าห้องมืดนะคะ ก็พันรอไว้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ปิดไฟค่ะ เข้าห้องมืดถุงดำอะไรก็ได้ค่ะ เพราะว่า ถ้าแสงเข้าแล้วฟิล์มมันจะเสีย ห้ามโดนแสงนะคะ ก็ค่อยๆม้วนค่ะ แนะนำให้ฝึกซ้อมก่อนค่ะ สัก 2-3 รอบ ซ้อมกับฟิล์มที่ไม่ใช้แล้วค่ะ ฟิล์มเสีย ฟิล์มอะไรก็ได้ ค่อยๆม้วนค่ะ ม้วนไปเรื่อยๆ ส่วนห้องมืดนะคะ ก็อาจจะทำในห้องน้ำก็ได้ค่ะ ที่ห้องไหนก็ได้ที่ไม่มีแสงเข้าอะค่ะ ทำตอนกลางคืน ส่วนตัวแล้วใช้ห้องน้ำที่บ้านนะคะ หรือถ้าใครไม่มีสถานที่ ก็ ตอนกลางคืนเนี่ยค่ะ คุมโปงใต้ผ้าห่มอะไรก็ได้ค่ะ ที่ที่ไม่มีแสงเข้า ถ้ามีถุงดำก็จะดีมากค่ะ สะดวกที่สุด ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เพื่อความสะดวกในการถ่ายทำนะคะ ไม่งั้นอาจจะต้องม้วนอย่างนี้ไปอีก 4-5 นาที ขออนุญาต ตัดนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าจะทำต้อง ทำจนหมดม้วนนะคะ แต่อันนี้ ขอสั้นนิดนึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอจะยาวเกิน แล้วก็เอาเข้ากับสปูอีกอันนึงค่ะ อันนี้ยังอยู่ในที่มืดอยู่นะคะ ก็จะได้ออกมาในลักษณะประมาณนี้ค่ะ ติดกับสปู2อันใช่ไหมคะ ทีนี้ก็เอากล้องมาค่ะ ใส่ ถึงเวลาบรรจุฟิล์ม อาศัยการฝึกซ้อมจริงๆค่ะ ทำความคุ้นเคยกับ ฟิล์มกับกล้อง แล้วเดี๋ยวมันจะ สะดวกขึ้นค่ะ เร็วขึ้น แล้วก็ถนัดขึ้น ใส่นะคะ เดี๋ยวหมุนตรงนี้ให้ตึงนิดนึง แล้วก็ปิดฝาค่ะ จัดการล็อก ล็อกเรียบร้อยนะคะ ก็ จะได้แบบนี้ก็เอาไปถ่ายค่ะ คือพอเวลาถ่ายเนี่ย ตัวนี้มันต้องเลื่อนฟิล์มใช่ไหมคะ เลื่อนฟิล์มตรงนี้ค่ะ ตัวนี้วัดเฟรมมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้ต้องเลื่อนฟิล์ม 1 เฟรม คือประมาณ 5 รอบครึ่งอะค่ะ ก็สมมุติถ่ายไปแล้วอันหนึ่งภาพ ตัวนี้มันต้องปลดล็อกตรงนี้เวลาเลื่อนฟิล์ม ก็หมุนไปค่ะ 5 รอบ 1 2 3 4 5 รอบครึ่งค่ะ ก็ประมาณนี้ดูตรงขีดน็อตนี่เป็นหลักก็ได้ค่ะ 5 รอบครึ่ง ก็ถ่ายอีกรูปนึง ก็หลักการเดิมค่ะ หมุนไปอีก 5 รอบ 1 2 3 4 5 5 รอบครึ่งค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนหมดม้วนนะคะ อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ เพราะตัวนี้เป็นตัวล็อกฟิล์ม เวลาเลื่อนฟิล์มต้องกดตัวนี้ด้วย พอทีนี้พอถ่ายรูปจนหมดแล้วก็กลับเข้าห้องมืดค่ะ กลับเข้าห้องมืด เอาฟิล์มออก ตอนนี้อยู่ในห้องมืดนะคะ เอาฟิล์มออกนะคะ มันจะอยู่ในม้วนใดม้วนหนึ่ง แล้วก็ใส่กลักสีดำแบบทึบอย่างเงี้ยค่ะ ฝา เรียบร้อย ก็เอาไปล้างค่ะ บอกคนขายว่า ให้บอกคนขายก่อนว่าเป็นฟิล์มประเภทไหน ขาวดำสไลด์ ISO เท่าไหร่ บอกคนขายค่ะ เราบอกเขาว่า ตัวเนี้ย มันอยู่ฟิล์มมันดึงออกมาทั้งม้วนแล้ว มันไม่ได้อยู่ในกลักแบบนี้ ให้เอาไปล้างในห้องมืดเลย ให้เข้าห้องมืดเลยค่ะ อย่าให้ฟิล์มโดนแสง ก็บอกคนขายให้ชัดเจนนะคะ อย่าลืมบอกประเภทฟิล์ม แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยค่ะ บอกคนขายว่าเก็บ spool ไว้ให้ด้วยห้ามทิ้ง spool นะคะ เพราะว่า spool ตัวนี้หายากมากค่ะ ไม่ หายากจริงๆค่ะ ก็กำชับคนขายให้ชัดเจนนะคะ ว่าให้เก็บ spool เอาไว้ แค่นี้ละค่ะ วิธีโมฟิล์ม 828 อาศัยการฝึกซ้อมนะคะ ก็คิดว่าไม่ยากเกินไป สวัสดีค่ะ